จุดยืนหรือจุดนอนนะครับเพื่อไทยคบไม่ยากนะครับแต่คุยไม่ง่ายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับสรุปแล้วนะครับณถึงวันนี้นะครับวันที่สองเดือนเจ็ดนะครับซึ่งแน่นอนครับวันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นนะครับวันที่นัดนะครับประชุมเปิดสมัยประชุมสภาก็ยังสรุปเรื่องของประเด็นประธานสภานะครับยังไม่ได้ว่าสรุปแล้วจะเอายังไงนะครับเพราะทางเพื่อไทยเองนะครับก็บอกว่ารอวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก็คือประชุมพรรคอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีข้อสรุปก่อนเที่ยงวันแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่พบปะวันนี้นะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและก็อีกหกพรรคร่วมรวมเป็นแปดพรรคเนี่ยนะครับที่ได้มีการพูดคุยกันนะก็คงน่าจะมีการเจรจาเรื่องนี้แล้วแล้วคิดว่านะครับตัวของก้าวไกลเองนะครับตัวของก้าวไกลเองเนี่ยก็ยืนนะครับได้แสดงจุดยืนนะครับของตัวเองเอาไว้เรียบร้อยแล้วแหละว่านะครับวันนี้นะครับตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นของก้าวไกลเท่านั้นโดยนะครับที่ส่งนะครับหมออ๋องหรือคุณปฏิพัฒน์เนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งจริงซึ่งแน่นอนครับว่าทางเพื่อไทยเองนะครับถ้าตามหลักแล้วนะครับตามหลักเนี่ยแกนนำหรืออะไรเนี่ยก็ต้อง น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับแล้วก็จะต้องจับมือเดินกันไปแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วจะนะครับไปพูดยังไงให้กับทาง ลูกพรรคหรือทางพรรคของตัวเองได้เข้าใจถึงประเด็นนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดการไม่เข้าใจกันแล้วมีการแตกกันก็คงจะต้องรอดูนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเองถ้าตามข่าวที่เราเห็นข่าวทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราเห็นข่าวทั้งหมดเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับมีการแตกแยกกันในพรรคหรือเปล่าอันนี้นะครับก็ต้องดูจากข่าวที่มาอยากให้ทุกคนลองวิเคราะห์ดูนะครับแต่สำหรับผมผมวิเคราะห์ว่านะครับแกนนำหลักเนี่ยนะครับเห็นด้วยนะครับกับการที่ ประธานสภาเนี่ยเป็นของก้าวไกลนะครับแกนนำรองนะครับแกนนำรองรองลงมาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเอ้ยจะเอ็นเอียงนะครับพอสมควรแต่ที่แน่ๆลูกพรรคนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกมานะครับเต้นแรงเต้นกาที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าต้องเอาให้ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเองจะตัดสินใจยังไงแต่อย่างที่บอกว่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงประชาชนหรือเปล่าหรือว่าคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเราก็คงต้องรอดูกันเพราะวันนี้หลายๆคนที่แสดงออกมาท่าทีท่าทีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยากให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและหกพรรคเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลต่อไปไม่เกิดไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับซึ่งคุณวันเองนะครับคุณวันนอเองเนี่ยครับคุณวันนอเองเนี่ยก็ได้มีการบอกออกมานะครับว่าตัวเองไม่เอาก็ได้ตำแหน่งรองประธานสภาไม่ต้องเอาเลยน่าจะมีการพูดคุยเรื่องของให้คุณวันนอเนี่ยเป็นรองประธานคุณวันนอบอกว่าสละเลยก็ได้ยอมสละทุกอย่างขอให้ ฝ่ายประชาธิปไตยจัดนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ซึ่งแน่นอนครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็มีคนหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะการที่ในพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับที่ไม่ได้อ่าไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้สมานฉันท์กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะว่านะครับจำนวนสสที่ได้กับ ตำแหน่งนะครับเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยมันไม่พอเพียงหรือเปล่าหรือมีใครตรงไหนที่ไม่ได้อะไรหรือเปล่าถึงได้มีการเรื่องของอันนี้นะครับเพราะว่าถ้าจากตรงนี้ยังไม่จบผมคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาอีกนั่นก็คือเก้าอี้ครม.นะครับเก้าอี้ครม.ก็คงต้องรอดูเรื่องนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมเองนะครับจะพยายามหาข้อมูลนะครับต่างๆและการวิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละคนเนี่ยเอามาให้ทุกคนได้นำเสนอกันล่าสุดนี้นะครับก็มาดูตรงนี้นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อไทยเนี่ยคบไม่ยากแต่คุยไม่ง่ายนะครับต้องหาตัวจบให้เจอนะครับก้าวไกลดูเหมือนกำลังวุ่นอยู่กับการคำทางเครื่อง จี ที สองร้อย ใช้การไม่ได้บางรายก็คิดว่าใช่ถูกคนเปิดห้องจับเข่าชนแก้วน่าจะปิดเกมได้แต่ไหนเลย ไหว้ลากลับมานะครับไม่กี่อึดใจคดีพลิกอีกนะครับ การเมืองนะครับ การเมืองก็เป็นแบบนี้นะครับมันมีอะไรแน่นอนนะครับโดยเฉพาะนะครับหน้าตั้งรัฐบาลหรือดูการต่อรองนะครับว่ากันว่าเป็นธรรมดายิ่งฝ่าถ้าคุยทีเดียวจบก็แปลกประหลาดนะครับทุกยุคทุกสมัยมันเป็นอยู่อย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นในปัจจุบันอย่าว่าแต่คนละพรรคเลยคนร่วมค่ายอยู่ภายในชายคาเดียวกันแท้ๆยังยุ่งไม่เชื่อลองคอยดูนะครับสเต็ปต่อไปเนี่ยเชื่อโควต้านะครับรัฐมนตรีแต่ละพรรคนะครับชัดเจนแล้วจะมีรายการเปิดศึกนะครับแย่งเค้กอย่างแน่นอนนะครับนับภาษาอะไรกับเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่สองพรรคเพื่อไทยและก็ก้าวไกลต่างหมายมั่นปั้นมือยึดครองให้ได้ว่าจะลงตัวง่ายๆเกิด รายการนะครับยืดแล้วยืดอีกนะครับ สามารถแถลงต่อสาธารณชนได้อย่างชัดเจนว่าเป็นของใครพรรคอันดับหนึ่งฟ้าไปตามธรรมเนียมนะครับการปฏิบัติทั่วไปหรือไหลมาอยู่ในมือของพรรคอันดับสองที่มีอำนาจต่อรองสูงเพราะแพ้น้อยนะครับนักการเมืองผู้คำวอร์ดพูดผ่านโซเชียลวันก่อนเอาไว้น่าฟังว่าปัญหานี้ที่จริงไม่เห็นยากสามารถจบได้ชั่วกาแฟร้อนนะครับเย็นลงนะครับแค่กาแฟร้อนเนี่ยราคาเย็นลงนะครับสามารถตกลงกันได้แล้วแต่ที่สองพรรคใช้เวลาร่วมเดือนงัดฟาดแซะสารพัดมันสะท้อนว่าไม่มีใครยอมใครเคลียร์กันไม่ได้ปิดบัญชีไม่ลง เพราะไม่มีใครยอมถอยก้าวไกลนั้นแน่นอนถ้าเป็นมวยก็ประเภทเดินหน้าบู๊อย่างเดียวเลยนะครับถอยไม่เป็นหกล้มไม่สนนะครับหน้าไหนอ่าใครหน้าไหนทั้งนั้นนะครับหมอหน้าหมอหมอหัวหน้านะครับหมอแคนจะยกเหตุผลอะไรมากล่าวอ้างนะครับยึดเอานะครับเก้าอี้ก็ตามไม่ให้สักอย่างนะครับคือจะเอาทั้งไม่ต่อปากต่อคำให้มากความอีกด้วยนะครับแต่สำคัญสิ่งสัญญาณสู้นะครับไม่ยกให้เด็ดขาดด้วยการเปิดตัวนะครับเปิดหน้าแคนดิเดตประธานสภาท่าทีแบบนี้นอกจากยืนยันว่าจะต้อง ว่าจะ ยืนยันว่าทำถูกต้องนะครับเป็นของตัวอีกด้านยังเป็นเหมือนพร้อมแตกหักไม่มีเดิมพันวาระอะไรมากนะครับให้ต้องชักเข้าชักออกจุดยืนชัดเจนนี่แหละครับคือสิ่งที่นะครับนักวิเคราะห์ก็ได้วิเคราะห์ไปนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าวันนี้นะครับผมเคยวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าที่นะครับก้าวไกลเองนะครับประกาศว่าแคนดิเดตประธานสภาเนี่ยคือใครก็คือหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ยคือประกาศได้ชัดเจนเลยก็คือว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการประชุมนะครับเรื่องของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยประกาศว่าเอ้ยจะขอตำแหน่งประธานสภานะครับขอตำแหน่งประธานสภาโดยให้ทางคณะนะครับคณะเจรจาเนี่ยไปคุยนะครับก็คือมีการประชุมกันในพรรคเสร็จแล้วบอกให้คณะเจรจาไปเอาเรื่องนี้นะครับที่ประชุมกันในพรรคเนี่ยนะครับไปคุยกับนะครับให้คณะเจรจาไปคุยกับพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับห่างกันไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับพรรคก้าวไกลได้ประกาศตัวนะครับว่านะครับหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ยนะครับเป็นรายชื่อแคนดิเดตประธานสภาของพรรคก้าวไกลนั่นก็คือแสดงให้เห็นและประกาศไปเลยว่า อ่าเพื่อไทยไม่ต้องมาคุยนะครับไม่ต้องมาคุยถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเพราะก้าวไกลไม่ถอยเรื่องของตำแหน่งประธานสภาอยู่แล้วนั่นก็คือเป็นประกาศเป็นไกลๆนะครับเป็นประกาศให้รู้อะไม่ใช่เป็นประกาศไกลๆประกาศให้เพื่อไทยได้รู้เลยว่าก้าวไกลไม่ถอยเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเพราะประกาศชื่อคนที่เป็นแคนดิเดตประธานสภาให้สังคมได้รู้ให้ประชาชนได้รับรู้และรับทราบเลยเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ถ้าเราจะพูดกันจริงๆนะครับพูดกันจริงๆเนี่ยนะครับความชอบธรรมทั้งหมดเนี่ยมันตกอยู่กับพรรคก้าวไกล ความชอบธรรมทั้งหมดอยู่ตกกับพรรคก้าวไกลเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพรรคก้าวไกลเป็นนะครับพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะครับเป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งถึงจะบอกนะครับเพื่อไทยเองนะครับจะบอกว่าเอ้ยห่างกันไม่ถึงสิบคะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำว่าชนะห่างกันแค่หนึ่งคะแนนมันก็คือชนะ นะครับห่างกันแค่หนึ่งคะแนนก็คือชนะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาอ้างว่าเอ้ยไม่ถึง ห่างกันแค่สิบคะแนนเองอย่างงู้นอย่างนี้มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันก็คือไม่ได้ความชอบธรรมอยู่ดีครับความชอบธรรมมาตกอยู่กับพรรคก้าวไกลแล้วที่สำคัญก็คือที่พรรคก้าวไกลออกมานะครับประกาศแบบนี้เท่ากับว่าก็คือวันนี้พร้อมที่จะแตกหักกับพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำถ้าประธานสภาไม่ได้เป็นของก้าวไกลนะครับไม่ได้เป็นของก้าวไกลก็พร้อมที่จะแตกหักและพร้อมที่ตัวเองจะไปเป็นฝ่ายค้านอยู่ที่เพื่อไทยจะเดินไปทางไหนจะเดินด้วยวิธีใดอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าพรรคถ้า แตกหักกับพรรคก้าวไกลเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลเองก็ยากเพราะมีอยู่หนทางเดียวก็คือต้องไปจับมือกับพรรคฝ่ายเผด็จการพรรคที่สนับสนุนฝ่ายเผด็จการหรือพรรคที่มาจากรัฐประหารซึ่งแน่นอนครับว่ายังเรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของมวลชนหรือพูดถึงเรื่องของประชาชนหรืออะไรทั้งนั้นเราเอาแค่ว่าวันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับฝั่งนู้นแน่นอนครับการเจรจาต่อรองเรื่องของเก้าอี้เรื่องของตำแหน่งเรื่องของอะไร นะครับมันจะยุ่งยากมากกว่านี้หรือเปล่านะครับมันจะยุ่งยากมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยที่ต้องการไปฝั่งนู้นเพราะเหตุผลเดียว เหตุผลเดียวก็คือจะให้นะครับลุงป้อมหรือพลเอกประวิตรนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจะเอาคนแดนไกลกลับบ้านกลับบ้านให้ได้เท่านั้นพออย่างอื่นไม่สนซึ่งแน่นอนครับผมก็บอกว่าถ้าคิดแค่นั้นนะครับผมบอกเลยว่าสิ้นคิดมากๆเหตุผลเพราะว่าไม่ว่าวันนี้ลุงป้อมจะเป็นนายกหรือใครเป็นนายกการที่จะเอาคนแดนไกลกลับบ้านโดยไม่ถูกดำเนินคดีโดยไม่ต้องติดคุกอันนี้ผมว่ายากนะครับผมว่ายากเพราะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมีคนขัดขวางอยู่แล้วนะครับต้องมีคนขัดขวางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากว่าวันนี้ใครจะเป็นนายกใครจะตั้งรัฐบาลหรืออะไรแต่การที่จะเอาคนแดนไกลกลับบ้านโดยไม่มีความผิดหรือโดยไม่ต้องติดคุกผมว่ายากนะครับอันนี้มุมมองของผมเองนะผมวิเคราะห์ตามมุมมองของผมเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองนะครับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็คงที่จะไม่เสี่ยงถ้าเสี่ยงเนี่ยก็เท่ากับว่าวันนี้เพื่อพรรคเพื่อไทยไม่คิดจะเล่นเกมการเมืองอีกต่อไปแล้วก็คือจะวางมือจากการเมืองโดยสิ้นเชิงคือไม่เล่นการเมืองแล้วนะถึงจะเดินเกมนี้นะครับเกมที่จะไปจับขั้วกับฝั่งนู้นก็คือเอาแค่รัฐบาลชุดนี้แล้วก็จบแล้วก็เสี่ยงเอาว่าจะเอาคนแดนไกลกลับบ้านได้อย่างเสรีไหมอย่างที่ผมบอกว่ายากนะครับยากที่จะเอากลับนะครับและผมก็คิดว่าเพื่อไทยเองคงไม่เดินเกมนี้สุดท้ายแล้วผมว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลน่าจะจับมือไปด้วยกันที่สำคัญคือมีอาจจะออกอีกหนึ่งหน้าก็คือเป็นเป็นเรื่องของที่ว่า ตัวก้าวไกลตัวพรรคเพื่อไทยเองจะแตกกันเองหรือเปล่านะครับจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังอยู่กับฝั่งนี้แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่ย้ายข้างไปอยู่อีกฝั่งนึง ครับย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งโดยนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของแสของงูเห่าหกสิบตัวที่จะย้ายไปตัวละหนึ่งร้อยล้านเป็นเงิน หกพัน ล้านแล้วทำให้ฝั่งนู้น นะครับสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะย้ายไปอีกแค่ประมาณสักหกสิบห้าตัวนะครับหกสิบห้าตัวก็ฝั่งนู้นก็รวมแล้วก็เป็นสองร้อยห้าสิบสามเสียงซึ่งแน่นอนครับสองร้อยห้าสิบสามเสียงเนี่ยสามารถจัดตั้งสามารถบริหารงานนะครับบริหารงานได้สบายๆเพราะอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบของสวสามารถโหวตเสียงให้ได้อยู่แล้วนะครับในการเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีและมีนะครับถ้ามีอีกหกสิบห้าก็เท่ากับเป็นห้าร้อย สองร้อยห้าสิบสามเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งแน่นอนครับสองร้อยห้าสิบสามเสียงเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลและไปได้นั่นก็คือเป็นโอกาสที่จะมีงูเห่าในเพื่อไทยทีเดียวหกสิบห้า ตัวนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ก็เป็นการวิเคราะห์ย้ำนะครับย้ำย้ำและก็ย้ำว่ามันคือการวิเคราะห์ในมุมมองของผมว่าอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแต่เป็นการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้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 เพื่อให้คนได้มีมุมมองหลายๆมุมมองอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วก็คงต้องรอพรรคเพื่อไทยเจรจากับนะครับประชุมของพรรคเองพรุ่งนี้เที่ยงเราก็คงจะได้รู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วประธานสภาจะเป็นของก้าวไกลหรือจะมีการฟรีโหวตหรือจะมีการแตกกันนะครับแต่ที่แน่ๆผมบอกเลยถึงแม้กระทั่งวันนี้เพื่อไทยถอยเรื่องของประธานสภาไปแล้วนะเพื่อเพื่อไทยถอยเรื่องของประธานสภาไปแล้วแล้วก้าวไกลได้ประธานสภาแต่เชื่อเถอะว่าเพื่อไทยนะครับในในพรรคของเพื่อไทยเองจะต้องมีเรื่องของการแย่งชิงนะครับแย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีเพราะโควต้าอย่าลืมนะครับว่าโควต้าที่เพื่อไทยได้เนี่ยคือสิบสี่ที่นั่งของเก้าอี้รัฐมนตรีแต่สสในพรรคนะครับมีเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ละคนรู้สึกว่าเขี้ยวรากดินทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันคือจุดยืนหรือว่าจุดนอนกันแน่ที่แน่ๆผมบอกเลยว่ามีการศึกแย่งชิงเค้กนั่นคือตำแหน่งรัฐมนตรีในภายในพรรคเพื่อไทยต่อไปแน่ก็คงต้องมาติดตามกันต่อต่อเรื่องนี้ต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ